ข้อคิดหนุนใจ
เจ้าหมาดำแห่งความซึมเศร้า ทุกวันนี้ประเทศอเมริกามีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ไม่ได้รับการรักษาจำนวน เจ็ด ล้านคน มีการประเมินไว้ว่ามีคนราว เก้า ล้านคน ซึ่งมีความรุนแรงของโรคนี้ต่างกันไป พยายามหาทางช่วยเหลือตนเองจากโรคซึมเศร้าอยู่ มีสิ่งแน่นอนอยู่สิ่งหนึ่งคือ เมื่อคุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้า คุณจะไม่โดดเดี่ยวแน่นอน เอลียาผู้เผยพระวจนะตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอยู่หลายครั้ง โยบก็เช่นกัน นักเขียนมีชื่ออย่างเอสกาอพอลโล ฟีโอดอร์ สโตเยฟสกี และยูจีนโอนิลต่างก็เคยต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามาทั้งนั้น อับราฮัมลินคอล์น อดีตประธานาธิบดีอเมริกาเองก็เคยเป็นโรคนี้อยู่ระยะหนึ่ง วินสตันเชอร์ชิล อดีตนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษ ได้เรียกโรคนี้ว่า เจ้าหมาดำ ที่คอยอยู่กับท่านมาเป็นเวลาหนึ่ง ชาร์ลเวสลีย์ มาร์ตินลูเทอร์ และจอห์นคาลวิน ล้วนแต่เคยตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าเช่นกัน แม้แต่ชาลเฮสดอน สเปอร์เจียน ซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นศิษยาภิบาลที่ดีที่สุดท่านหนึ่ง เขียนไว้ว่าลูกของพระเจ้าทั้งชายและหญิงทุกคนจะต้องมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า โรคซึมเศร้าไม่ได้หมายความว่าต้องเกิดจากบาปเสมอไป หรือมีความเชื่อไม่มากพอ หรือไม่ใช่ว่าพระเจ้าทอดทิ้งท่าน ภาวะหรือโรคซึมเศร้าเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางจิตเวช จากเหตุการณ์บางอย่าง หรือจากฝ่ายจิตวิญญาณ อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในหนึ่งโครินธ์ว่า ภาวะซึมเศร้าของท่านเกิดจากความกังวลที่ท่านมีต่อคริสเตียนที่เมืองโครินธ์ พวกเขาเป็นเหมือนลูกที่เตลิดไปของท่าน ดังนั้นท่านจึงมีความเป็นห่วงและกังวลต่อชีวิตพวกเขาอยู่เสมอ ท่านได้อุทิศชีวิตของท่านเพื่อพวกเขา แต่พวกเขากลับปฏิเสธคำสอนและความรักของท่าน แต่ภาวะซึมเศร้านี้ ได้รับการบรรเทาหลังจากที่ชาวเมืองโครินธ์มีท่าทีต่อการตอบสนองที่ดี ต่อจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนไปเตือน และการที่พวกเขายอมรับทิตัสผู้ส่งสารจากท่าน พูดได้อีกอย่างว่าชาวเมืองที่เป็นเหตุให้ท่านซึมเศร้า ได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้า อาจารย์เปาโลยังได้รับการปลอบโยนจากพระเจ้าผ่านทางทิตัส และจากทางข่าวดีที่ทิตัสได้นำกลับมาจากเมืองโครินธ์อีกด้วย เมื่อชีวิตของท่านกำลังมีเจ้าหมาดำแห่งความซึมเศร้าติดตามท่านอยู่ ให้ท่านสำรวจจิตใจของท่าน และเชื่อมั่นในความรักของพระเจ้า เพราะพระองค์ประสงค์ที่จะนำท่านออกจากความเศร้าโศกเพื่อปลอบโยนท่าน
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่